ดีค่ะ วันนี้ก็พามา ลดชุดโปรทุเรียนกันเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เราก็มาลดชุดโปรตามที่ลูกค้าหลาย ๆ ท่านเรียกร้องนะคะ บางท่านก็บอกว่าลดยาวลิ้นจี่บ้าง ยาวลิ้นจี่สายพันธุ์ราคาแบบแพงมากนะคะ ราคาแพงทุกชุดเลยนะคะ ก็อยากได้แบบว่าราคาประหยัดประหยัดอยากได้ราคาแบบว่าเป็นชุดโปรลดเอาไป มือใหม่ปลูกกลัวตาย ซื้อต้นแพงไปแล้วจะเสียดายนะคะ วันนี้เราก็จัดโปรตามที่ลูกค้าต้องการนะคะ วันนี้ดาวมาลดชุดโปรชุดนี้ที่ให้ดูอยู่นะคะ เป็นไซส์ถุงเบอร์10นะคะ ตัวนี้เป็นไซส์ถุงเบอร์10ให้ดูนะคะ นี่ลำต้นโคนต้นก็จะเป็นแบบที่ให้เห็นเลยนะคะ ชุดนี้นะคะลดโปรต้นละ 100 บาทนะคะ ถุงเบอร์10นะคะ ถุงเบอร์10ต้นละ 100 บาทเท่านั้น ทุเรียนสายพันธุ์ยาวลิ้นจี่คละไซส์นะคะคละไซส์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นไซส์กระโดงไซส์กิ่งแพนกิ่งข้างแล้วก็เป็นกิ่งกระเทยนะคะ ชุดนี้เราคละรวมกันทั้งหมดเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ลูกค้าดูนะคะ มันจะมีอยู่แบบว่า กิ่งคละแบบนี้นะคะ ก็คือเราจะขายแบบว่าเป็นกล่องนะคะ100 ต้นนะคะ ขั้นต่ำเราถึงจะส่งนะคะ ชุดนี้เราไม่ขายลงกล่อง ลงกล่องมันจะมีปัญหาเรื่องค่าส่งนะคะเราขายเป็นกล่องนะคะ เดี๋ยวให้ดูก่อนนะคะโคนต้นนะคะลำต้นนะคะ ใบดูนะคะเขาสวยหมดนะคะ ไม่มีอันไหนที่ไม่สวยนะคะ แต่เขาจะทรงนะคะ ทรงของเขาจะไม่สวยทุกต้น เราจะคละไซส์ไปก็คือแบบว่าเป็นไซส์กระโดงบ้าง กิ่งแพนบ้าง กิ่งข้างบ้างแบบนี้นะคะ แต่เฉลี่ยรวมแล้วใน100 ต้นอันนี้ ต้นละ100 บาททั้งหมด1กล่องคละแบบเหมากล่องนะคะ กล่องละ100 บาทรวมส่งแบบเหมากล่องไปรษณีย์ 2,300 บาทต่อ1กล่องนะคะ บริการจัดส่งทั่วไทยนะคะ ทุเรียนสายพันธุ์ยาวลิ้นจี่ไซส์ถุงเบอร์10 80 90 เซนนะคะ คละไซส์นะคะคละไซส์ก็คือกระโดงเพนแล้วก็กิ่งข้างรวมกันนะคะ ชุดนี้ก็คือกล่องละ100 ต้น ค่าส่งรวมต้นไม้ 12,300 บาท ราคาแบบลดที่สุดแล้วนะคะ ยาวลิ้นจี่ชุดคละนะคะ ยาวลิ้นจี่ชุดคละกิ่งนะคะคละไซส์นะคะ ชุดนี้เป็นถุงเบอร์10ทั้งหมดเลย ถุงเบอร์10อันนี้นะคะลำต้นก็ที่ให้ดูอยู่เลย สมบูรณ์แข็งแรงพร้อมปลูกเลยนะคะ ลูกค้า แต่เราจะขายเป็นกรงนะคะกรงละ100 ต้น ค่าส่งรวมต้นไม้ 12,300 บาท กล่องละ 12,300 บาทรวมส่งนะคะ สั่งขั้นต่ำ100 ต้นนะคะ สั่งขั้นต่ำ100 ต้นก็คือเหมากล่องเลยนะคะ บริการจะส่งทั่วไทย ถ้าลูกค้าท่านไหนที่ต้องการแบบว่าให้ส่งแบบว่า เยอะๆ 1,000 ต้นแบบนี้ขึ้นไปนะคะ เราส่งแบบรถรั้วของทางร้านนะคะ รถคิวนะคะกระบะรั้ว6 ล้อ 10 ล้อ 10 ล้อพ่วง อยู่ที่ลูกค้าต้องการรับแบบไหนนะคะ อยู่ที่จำนวนต้นเลย ชุดนี้นะคะ ถ้าสั่งก็1กล่อง 12,000 บาทรวมส่งนะคะ เราขายกล่องละ100 ต้น 12,000 บาทรวมส่ง ชุดนี้ไม่แถมนะคะ100 ต้นตกต้นละแค่100 บาทเท่านั้นนะคะ ทุเรียนสายพันธุ์ ยาวลิ้นจี่นะคะ ถุงเบอร์10นะคะ ถุงเบอร์10เลยนะคะต้นละ100 บาทหาซื้อไม่ได้นะคะ ลูกค้าต้นไม้ไม่ใช่ว่าเป็นชุดโละนะคะ เป็นชุดที่ใบของเขาแบบว่ากิ่งไม่เป็นทรงเท่าไหร่ ก็จะมีแบบว่าสวยแบบนี้ก็มีเยอะนะคะ สวยแบบนี้มีเยอะเลย แล้วก็เป็นทรงสวยแบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือกระโดงสี่ทิศมาฝั่งนี้กระโดงทรงกลมมาฝั่งนี้เป็นชุดเป็นต้นแบบว่ากิ่งข้างนะคะ กิ่งกระเทยกิ่งเพนนะคะมาอันนี้ก็เพนอีกเดี๋ยวให้ดูทุกอย่างเลยนะคะ ทุกแบบเลยลูกค้าจะได้ไม่ต้องไปขอดูในไลน์นะคะ ดูต้นไม้ชุดโปร ในคลิปไปก่อนแล้วถึงจะเข้าไปสั่งซื้อนะคะ อันนี้นะคะดูโคนต้นนะคะ ดินถุงเบอร์10นะคะ ถุงเบอร์10โคนอวบมากอ้วนมากแข็งแรงมากสมบูรณ์มากนะคะ แล้วก็ดูกิ่งแพนของเรานะคะ ดูแพนสวยมากนะคะ แล้วก็กิ่งข้างนะคะ รวมกันกิ่งข้างก็จะเป็นแบบนี้กิ่งข้างแล้วก็กิ่งกระเทยนะคะ แล้วก็เป็นกระโดงสี่ทิศนะคะ มันก็จะรวมแบบนี้ แล้วก็อันนี้เป็นกระโดงทรงกลมนะคะ ทรงกลมจะไม่มีนะคะ ชุดนี้เอาจริง ๆ แล้วมันจะมีสี่ทิศนะคะ รวมอยู่ด้วยถ้ามีกระโดงทรงกลมมันก็หาเยอะหาจะหาช้านะคะ กว่าจะแบบว่าเราจะแบบว่าได้นะคะ เพราะเราคัดออกไปหมดแล้วนะคะ คัดออกไปทั้งหมดเลยนะคะ ลูกค้าที่ต้องการนะคะ ชุดนี้รวมนะคะ รวมส่งด้วยสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะ